คันใหม่มาส่ง แล้วก็จะเอาคันเก่าไปแล้วนะคะ รถใหม่เรามาแล้วนะคะ おはようございます
あ、どうもおはようございます。
ทะเบียนรถกันเลย มาแล้วมาแล้ว สภาพก็ประมาณนี้นะคะ ทุกอย่างก็ยังโอเคหมดเลยนะคะ
セットアップになってないんで、入れてもらうと普通に使える状態になってます。
ตอนนี้ก็กำลัง <coughs> อธิบายนะคะ ระบบแล้วก็จุดต่างๆภายในรถนะคะ
これが USB。
ก็กว้างนะคะ กว้างดีเลยนะคะ ที่เราเลือกคันนี้เพราะว่ามันคันเล็กนะคะแนนก็ขับได้ด้วย แล้วก็คือเรามีกันแค่3คนอะอย่างมากก็ไปเที่ยวเนาะ ก็เบาะว่างที่หนึ่งก็ใส่ข้าวของต่างๆนะคะ แล้วเราก็3คนนะคะ แล้วก็ข้างหลังคือกว้างมากเลยนะคะ ที่เก็บของข้างหลังเนาะ ของแนนจะแบบแคบๆเนาะ แต่อันนี้จะกว้างนะคะ แล้วก็คือเบาะเนี่ยเห็นไหมคะ ชอบตรงนี้มากเลยอ่ะ ไม่ต้องมีอะไรมาแบบของขวางเนาะ คือกว้างนะคะ ปกติของแนนนี่ก็จะเป็นเบาะ แต่อันนี้เบาะเหมือนจะแคบกว่าเบาะแนนเนาะ ก็มาประมาณนี้เนาะ แล้วเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะ ถ้าเป็นแบบนี้ทำความสะอาดก็น่าจะดีนะคะ ไปแล้ว ไซโยนาระ ก็เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะคะ ไป H นี่นะคะ ปุ่มสตาร์ทก็เป็นสตาร์ทแบบนี้นะคะ อันนี้คืออะไร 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 เฮ้ย นี่คืออะไรเนี่ย นี่ บนก็มี อ๋อ อันนี้ดีนะคะ มีแอร์ตรงข้างหลังด้วย อันนี้ชอบนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ด้านบนก็จะเป็นที่ใส่แว่นนะคะ มีไฟต่างๆเนาะ ที่เสียบการ์ดทางด่วนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น USB นะคะ เวลาเราชาร์จโทรศัพท์นะคะ ทีวี อันนี้ก็จอใหญ่ดีนะคะ กว้างดีนะคะ ป๊าป๊าเป็นคนตัวสูงนะคะแนนก็เลยเลือกรถที่ ตรงหลังคาตรงหน้าจกตรงกระจกแล้วก็ขึ้นไปบนหลังคาเนี่ยให้เขาสูง แต่อันนี้ไม่ใช่รถเคคานะคะ จะเป็นรถ 1,200 ซีซีนะคะ รถคันก่อนเป็น 2,000 ซีซีนะคะวัตชินคุรุมะวะ ถ้าเป็นรถเคก็จะเป็นแค่ 600 ซีซีนะคะ อันนี้ 1,200 นะคะ เครื่อง 1,200 เนาะ รอบคันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนาะเนี่ยเวลาป๊าป๊านั่งแล้วคือเขาตัวสูงเนาะก็จะแบบว่าหลังคาสูงๆหน่อยนะคะ นี่เลยประมาณนี้เลยนะคะ ดีไซน์ก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะคะ แต่ว่าเราเลือกเอาที่แบบตามเงินในกระเป๋าเราเนาะไม่ลำบากนะคะ อันนี้ราคาสดราคาเงินสดนะคะ อยู่ที่ประมาณ205 294 ใบนะคะ ก็ อันนี้คิดง่ายๆก็คือ100ใบเนี่ยประมาณ ตีง่ายเป็น30นะตัวกลมๆนะคะ เป็น30ตอนนี้ไม่ก็คงจะ28 29นี่แหละนะคะเรทเงินเนาะ แต่ถ้าตีเป็นกลมๆแล้วก็คือ300,000นะคะ ก็ประมาณ300ใบเนาะ294ใบก็ประมาณ900,000นะคะคันนี้นะคะ800,000กว่าๆเนาะ อันนี้ราคาเงินสดนะคะ ตอนนี้เราก็ ซื้อเป็นเงินสดนะคะ เพราะว่าเอาที่แบบตัวเองไม่ลำบากนะคะ295ใบนะคะ เราจะมาจ่ายค่ารถนะคะ ตอนนี้อยู่ร้านรถ นี่นะคะ เดี๋ยวไปจ่าย อากิโอะพูดสวยจังเลยลูก หิมะ ขาวโพลนเลย ขาวโพลนเลยนะจ๊ะ ว้าสตรอเบอรี่นะคะ แพ็คละ390 เยนนะคะ อันนี้น่ากินอ่ะ อันนี้เป็นผักญี่ปุ่นนะคะ นี่หน่อไม้ อันนี้เป็นข้าวต้มมัดแบบญี่ปุ่นนะคะซาซามากิที่แนนเคยทำเนาะ เห็นไหมว่า 4-5 ชิ้นเองนะคะ ก็ราคานี้150 100ประมาณเกือบ200อันนี้นะคะ ก็คืออันนี้เนาะ ส่วนอันนี้นะคะ เขาก็จะกินแบบนี้เนาะ ตอนนี้เหมือนทำเหมือนของไทยเลยอะใส่ถั่วด้วยนะคะ ใส่ถั่วแดงด้วย น่ากินมากอาเกียวไปแล้วนะคะ อันหนึ่ง ไม่เสร็จ เอาอะไรลูก
何？何？でもそっちから入ることは無理だよ。だってさ、あそこで閉まってる。
ตามใจกันดีๆนะคะ รักลูกมาก ลูกอยากทำอะไร ลูกอยากเอาอะไรพาไป ซื้อให้ เคนตามะ ได้อะไรให้แม่ดูสิ
したことない。
ไหนให้แม่ดู
ライト。いちご大福ライト。
บุคุออเรนจ์นะ สีส้มอันนี้
本当だよ。栗かもしれないね。
มุย ร้อนมากนะคะ อากาศตอนนี้ เอ้ย ร้อนจังเลย ป๊าป๊ากำลังเซตอันนี้อยู่นะคะ เซตนาบิอยู่ เซตอะไรนะ พวก GPS อะไรต่างๆนะคะ
初期設定で自宅が入ってないよな、これ。
อร่อยไหมครับ
ワンカップ。
หวานไหม หวานไหม เอาไหมไหม
うん。
หวานครับ
ワンカップ。
ทิชชู่อยู่ข้างบนลูก
うんうん。
ข้างบน
ないんだよ、これの。
何色かな？やっぱり栗だ。多分。
最近止まってんのに、走行中ってなってて、走行中になってんのに。
うん、そうなのよ。これ走行中映らないの。
ね、走行中。
うん、こう。ごめん。同じですか？うん。え、大丈夫？ああ。ね、見てて。
食べるんだろうね。
นี่นะคะ เขาก็จะมีแบบ ฤดูที่แบบว่าเปลี่ยนแล้วก็ดอกไม้ก็จะเปลี่ยนฤดูไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีดอกไม้แบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ มันทำให้เราแบบอุ้ยชีวิตเราแบบสดใสนะคะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย เราก็จะพากันไปเที่ยวนะคะ ในชีวิตแบบของเราเลยนะคะ อันนี้คือเปิดหูเปิดตาเนาะวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากที่ว่างจากงานพาลูกไปเที่ยวอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็กลับบ้านก็ทำสวนอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่มีความสุข หาดูผักป่าหาดูธรรมชาติไปอย่างนี้นะคะ
36分もある。見てます。
ว้าว すごい。
あ、ごめん、大盛り。
あ、大盛り。 <laughs> ありがとうございます。
です。チャーシュー麺。
すごい。
これ辛味噌です。
はい、ありがとうございます。
辛味噌足りない時呼んでごやし。
はい。
ありがとうございます。
ありがとうございます。あきょ。あきょกินลงมา ว้า คนอ้วนบอกว่าน่าอร่อยจังเลย เยอะมาก
これでいいのかな？
อืมそうだよ。どっちでもいい。ชาชูนะคะป๊าป๊าเอามาให้แนนด้วย บอกว่าชอบเผ็ด แนนกำลังไดเอทนะคะ แต่ว่า อากิวได้ชาชูเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เอามาให้แม่3แผ่น 1 2 3 แม่ก็กินไปตั้ง 4-5 แผ่นแล้วเนาะ ไม่ได้ผอมนะคะ เนี่ยน้ำหนักขึ้นมา ประมาณ 5 โล 6 โลนะคะ ตอนนี้กำลังไดเอทอยู่นะคะทุกคน
1、2、3。
เก่งจังเลย เก่งจังเลย
1、2、
1 2
1、2、3、3。あ、できた。
เก่งจังเลย
惜しい。
<laughs>
1、2、ね、そうです。え、あ、すごい。できたよ。濃いピンク。
ว้า綺麗綺麗
神社の庭園の
わーすごい綺麗
左
สวยจังเลย
何？どうしたの？
อากิโอ危ないよ
フレンドスタート。
อากิโอเดินเร็วมากนะคะ บอกแม่ว่าจะมาเล่นอะไรนะ เล่นซ่อนหากับแม่ พันธุ์สีขาวสวยมากเลยนะคะ ดู อ้วนอ้วนมาก ถ้าใส่หมวกลูกไม่ได้ <laughs> สีเหลืองสวยมาก เดินตามอากิโอไม่ทันเลยนะคะ นี่คาวาอิมากเลย พันธุ์สีเหลือง สวยมากเลย ร้อนนะลูก ใส่หมวก โยนหมวกให้กันอะไรเนี่ย
パパ、パパにももう一回帽子パスするの？
มันเป็นดอกฟูจินะคะ
帽子パス。
อย่าทำ แม่ตีนะ
そっち行こう。そっち行こう。
ไปเลย
なんで？そっち行こうよ。
สีขาวสวยมากนะคะ กำลังบานสวยเลยนะคะ กำลังพอดี นี่สวยนะคะ เอ้า ทำไมปีนี้เขาไม่ให้เข้าไปข้างใน何かかってたの、あきは。
使っちゃダメ。
ฮะ
使っちゃダメっていうの。
あれボロボロだから。บ้วน
クオリティ
かき氷か？
สวยมากๆเลยนะคะ ใหญ่มาก
かき氷だったらいいな。
นี่ก็ขายมันฝรั่งมันเทศทอดนะคะ แล้วก็มี choco banana ก็ที่เป็นกล้วยแล้วก็มี เชื้อเคลือบช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มี ทามาคอนยาเกิะนะคะ ก็เป็นบุกกลมๆเสียบไม้อะเนาะ แล้วก็มี น้ำแข็งใสนะคะ แล้วก็น้ำดื่ม แล้วก็ อะไรนะ ขนมสายไหม อากิโอはどっち選んだの？え、どれ？
ブルーハワイでもイチゴでもない普通の
あ、そうなの。あ、そうなの。
ラムネ。普通のラムネ。
เออน่ากินมาก น่ากินมากเลย
もう一個。
気をつけて。 <laughs> ไปหาที่นั่งกินนะคะ
あ、マスク。
โอ้ยน่ากินจังเลย
マスク。いただきます。
うん、どうすんの？飲む。やり方あるでしょ。
そうだ、そうだ、
ไม่กินอะไรที่เป็นโซดานะคะ
そうだ、そうだ。
กินไม่ได้เนาะ ชัวชัว 疲れた。
นี่นะคะ เราชอบ Fresh and Discount นะคะ ลดราคาแล้วก็สด เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะ โอ้ ดีงามมากเลยนะคะ แตงโม ใหญ่มากเลย เลยดูเนาะ ว้า มีสิติ ว้า เจอหอยเชอรี่นะคะ เราก็จะเอาไปหมดเลย 2 4 5 แพ็ค ยูช อันนี้ก็ <laughs> อาเคียวบอกว่ากลัวหอย อันนี้เป็นหมูที่มีหนังติดมานะคะ ปกติมันจะไม่ค่อยมีเนาะ นั่นก็เลยเอามานะคะ เดี๋ยวไปทำหมูกรอบ
行くよ、会計。